โลโอเค เหมือนเกมจะอัพใหม่นะฮะ พอดีทำทำ quest รายวันอยู่นะครับ ก็มาเห็นว่าอยู่ดีๆมันมีมีสัญลักษณ์ตรงนี้ขึ้นนะ สัญลักษณ์รูปดอกไม้หรือดาวเนี่ยเปลี่ยนไปนะ แต่เปลี่ยนไม่เยอะ เปลี่ยนไป นิดนึง เปลี่ยนจากธงนะ เมื่อคืนยังเห็นเป็นธงอยู่เลยเหมือนกัน แต่วันนี้จำไม่ได้ว่ามันเปลี่ยนเป็นดอกไม้ตอนไหน ดอกไม้นะฮะ แล้วก็มี
It's been getting quite busy recently.
ดอกหญ้านะ ปลิวว่อนไปว่อนมา สวยดี โอเคนะฮะ ก็สรุปเนื้อเรื่องนะครับ ก็หลังจากที่ไพมอนตะเวน
Haven't you heard?
หา
There's a strange wanderer.
คนที่ จะให้ไพมอนช่วยงานนะครับ ไป ทั่วเมืองเลยนะ
That's a good one.
ก็ไม่เจอ นะฮะ
You two helping me during the Windblume Festival?
Uh, huh?
จนมาถึงน้องฟอล่านะครับ ก็คือน้องที่ขาย ดอกไม้นะฮะ
Let's go to the Adventurers Guild!
เธอก็ได้เล่าเกี่ยวกับเทศกาล Windblume ให้ฟังนะฮะ
Oh, some kind of
เทศกาล Windblume เนี่ยฮะ ก็คือเทศกาลประจำเมือง
windy flower plant? The Windblume Festival is a Mondstadt tradition, a festival of love and freedom.
มอนสเตดนะครับ คล้ายๆของเมืองลิยุยนั่น แหละ
It's a time of celebration and partying in the city.
แล้วก็เรื่องดอกไม้ประจำ เทศกาล Windblume นะ
At this time of year, we offer windblooms to the great Anemo Archon Barbatos as a sign of reverence and love.
ครับ ก็เถียงกัน สามคนนะฮะระหว่าง ฟอล่า
We also give flowers to our beloved.
ควินแล้วก็บีนะ ครับ
My shop is bursting with customers every Windblume.
ซึ่งควินกับบีเนี่ยเราเคย
I guess it's a nice problem to have.
ทำเรื่อง ของเขาไปแล้วในเทศกาล Hangout Noel นะครับ ซึ่งฟอล่าเนี่ย
Who's with me?
จะบอกว่า
Windwheel Aster, the true Windblume!
ดอกไม้ ประจำเทศกาล Windblume นะ คือดอกหญ้านะครับเดนดิเลียนนะฮะ
Uh...
ในขณะที่
Oh?
ตัวของค วินนะฮะจะบอ
Are you sure about that?
กว่า ดอกไม้ประจำเทศกาล Windblume นะครับก็คือ
You're here too!
ดอก Windwell นะฮะ Windwell Aster นะครับ
Windblume. Isn't that the Cecilia?
เป็นดอกที่คล้ายๆกังหันลมนะฮะ แต่ของ บี นะครับ บี จะบอกว่ามันคือดอกซิซิเลียนะฮะ เป็นดอกที่ชอบขึ้นอยู่ที่สูงนะครับ ก็จะเถียงกันทั้งสามคนนะฮะ แล้วก็
Me a break.
บีก็จะงอนควินแล้วก็เดินหนีไปนะฮะควินก็บอ
What?
Just trying to relax over here.
กว่าเดี๋ยวเขาจะ ตามไปขอโทษนะ ครับ
No need to look at me like that.
You...
ก็
Huh.
เหมือนจะยังไม่
Well, I'm not talking to you.
เป็นที่ถกเถียงกันนะฮะว่าเป็นดอกอะไรแต่โดยส่วนมากแล้วคนจะเถียงกันว่าเป็นดอก
B? B! Weird. What's up with him?
ดอกหญ้าหรือดอก Windwell นะ ฮะ
Did I say something wrong?
ซึ่งหลังจากนั้นไพมอนก็ ออกมาเที่ยว
Windblume is as Windblume does.
เล่น
What can I say?
งานตามภาษาปกตินะฮะ แล้วก็ไปเจอเข้ากับเวนตินะครับ
Level-headed adult, I would never want to cause her any disturbance.
ก็ สรุป นะฮะหลัง จากที่ ไพมอน
I'm just waiting for my time slot with the bard so I can explain the plan.
เที่ยว งานมาเจอเวน ตินะฮะ เวนติก็ต้องการให้พวกเราไปช่วยเหลือ
Take all the flowers picked by our nose and turn them into a huge giant flower statue.
เขานะครับในการ สอน ของเขานะ ฮะจริงๆไม่เรียกว่าสอนหรอกเรียก เรียก
Then, to give her, as for the love poem, we don't need any help.
เรียกว่าให้คำ ปรึกษาซะมากกว่าเรื่องความรักนะ ฮะ
We're planning to do it on our own and hang it on the statue itself.
ซึ่งเราก็จะ เจอ คนที่มาขอคำปรึกษาเวนตินะฮะ
Giant statue!
โดยเวนติจะ
Be about two stories high.
ให้พวกเรา ไปช่วยพูดแทนนะฮะ ในขณะที่เวนติ จะทำท่าทางนะ
But it's all in good faith, don't you see?
ครับถ้า
When Barbasama catches sight of it,
เท้าสะเอว นะฮะก็คือ โอเคทำต่อ
she'll feel the burning flames of our everlasting love itself.
ไปนะฮะ หรือถ้า คุณคิดนะฮะก็ คือ
What do you think?
ให้หยุดไว้ก่อนนะครับ ให้หยุดอยู่กับที่ก่อนนะ
Uh-uh.
แล้วถ้ากอดอกก็คือถอยออกมานะครับ ก็ประมาณนั้น แล้วเราก็ให้คำปรึกษาตามที่เวนติแสดง
Nevertheless, I'd like to register for the fast track classes.
ท่าทางนะฮะ แล้วที่เวนติ
How come?
รับ
You're a smooth talker.
เป็นที่ปรึกษา
Do you really need my guidance?
ทางความรักให้คนอื่นนะฮะ ก็เพราะว่าเวนติต้องการเงินไปซื้อเหล้านะครับ
The real question is,
เท่านั้นเอง
are you willing to take me on as a student?
ซื้อไวน์สิ ซื้อไวน์ไม่ใช่ซื้อเหล้า
Of course!
ทันทีที่
If the bar comes knocking, who am I to keep the door closed?
เรื่องของ การศึกษาความรัก การปรึกษาความ
Well then,
รักจบลงนะฮะ
I guess I'm enrolled. And as your student,
เคย่าก็เข้ามานะฮะ ขอให้
may I make some reasonable demands?
เวนติช่วยสอนการ เขียนบทกวีให้
Paimon knew there was more to it!
หน่อยนะฮะแต่ว่า
Demands?
ไม่ใช่แค่สอนนะครับ
Ah, let's hear them.
ก็ คือ
As students,
ยัง ยังให้
aside from attending class,
เวนตินะฮะ
we also need homework exercises.
ช่วยแก้การบ้านของนักเรียนให้ด้วยนะครับ
Surely a
ก็คือ
well-designed course would require us to put our knowledge into practice and then have our teacher correct the poems we compose.
ให้นักเรียนไปแต่งบทกวี มานะแล้วก็ ให้เวนติช่วยแก้ ให้ดีขึ้นนะฮะ
You mean Venti has to correct the students' homework?
แต่เหมือนเวนติ ซึ่งเหมือนเวนติก็ไม่ค่อยโอเคนะครับ
Precisely.
แต่ก็
All in exchange for payment, naturally.
ยอมทำนะ เพราะมันได้เงินนะฮะ ในขณะที่เวนติก็เลยขอทางด้านเคย่าไปเพิ่ม
These are my demands.
Or to put it another way, I'm actually gonna have to work for a living.
เป็น ข้อแม้เพิ่มเติมนะฮะ
<laughs>
กลายเป็นว่าสองคน นี้กำลังงัดข้อกันอยู่นะฮะ
Is that so bad? I just think that with things like this,
ซึ่งเวนติจะ
you should see them all the way through.
ให้ความสนใจการบ้านของ
More fun for everyone involved, don't you think?
เคย่าเป็นกรณี พิเศษนะฮะ
I feel like Kaeya's knack for mischief is at play here.
และกับที่ ค่าเล่าเรียนของเคย่านะครับ จะเป็น Apple Bloom
Still, correcting homework.
Cider นะฮะ
This is indeed a vital step.
ที่ขายใน เฉพาะช่วงเทศกาล Windblume เท่านั้นนะฮะ
And I am curious to see the fruits of my students' labor.
เพราะว่าเคย่ากับดีลุกซีกันนะฮะ
Hmm.
ก็เลยน่าจะหาไวน์ มาให้ได้นะครับ
Congratulations, Kaeya! Your demands have been accepted!
ซึ่งเคย่าก็รับปากนะครับ แต่เหมือนเวนติจะไม่พอนะฮะ
As I expected, a reasonable and down-to-earth teacher.
เหมือนเคย่าจะ รับปากระหว่าง ไวน์หนึ่งขวดกับ
Hold your horses.
การสอนของเวนตินะฮะแต่เหมือนเวนติจะไม่ยอมนะฮะ
I have a demand for you, too.
Cool! A coercion contest!
เวนติจะขอเป็นสามขวดเลยนะฮะ
Please? Please, please?
น่าตบจริงๆเลย ขอตบมันได้ไหม ดูหน้าตามันดิ อืม อ้อนจ้ะ มี เบนเน็ตจริงๆด้วยว่ะ
You mean the people anxiously scratching their heads?
ก็ว่ามันมายืนเกาหัวอยู่ข้างๆเนี่ย
Albert, Ellen,
นั่นไง
Marvin, Timaeus, Kaeya, Bennett.
นั่นนะ
Oh, uh,
มี
present!
มีประวัติ <laughs> ขึ้นมาด้วย ก็เดี๋ยวตัวที่ตัวต่อไปที่จะทำการออกไป hang out ด้วยนะครับ ก็น่าจะเป็นเบนเน็ตนะ อืมเพราะระหว่าง ตัวน้ำแข็งกับตัวเบนเน็ตนะ ผมรู้สึกสนใจในตัวเบนเน็ตมากกว่านะฮะ เพราะว่าเบนเน็ตเป็นพวก ดวงซวยนะครับ
Time.
หลัง จากนั้น
The vendors in Mondstadt have arranged all sorts of festive activities.
หลังจากที่ดิ ว ข้อตกลงกับเคย่าได้เรียบร้อยแล้วนะฮะเวนติก็ให้นักเรียนทุกคนมารวมตัวกันนะฮะ แล้วก็ ให้เรา เป็นคน รวบรวมการบ้านของทุกคนนะฮะ ซึ่งไพมอนก็ทำอิดออดนะครับ เวนติก็เลยบอกว่าจะแบ่งส่วนแบ่งให้นะ นางไพมอนก็เลย ยอมยอมรับแต่โดยดีเลยนะฮะ พอมาถึงกิจกรรมนะครับ เวนติจะบอกว่าเดี๋ยวเขาค่อยสอนนะฮะ ให้เราไปเที่ยวเล่นก่อนได้นะ ซึ่งกิจกรรมแรกเลยที่เราจะมาทำนะครับ ก็คือการยิงลูกโป่งนะฮะ ยิงลูกโป่งเนี่ยใช้ตัวเวนติได้ปะใช้ตัวเวนติมันจะโกงไปไหม หรือมันจะ control ยาก เดี๋ยวลองใช้ตัวเวนติดูนะฮะ
Yeah. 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 Yeah.
รู้สึกเวนติจะค่อนข้างลำบากนิดนึงนะฮะ เพราะว่ามันมีลบโป่งลบคะแนนด้วย โอ้ อันนี้ตีกับมอนนี่หว่า นี่น่าจะคล้ายๆของซิมโฟนีนะฮะ น้ำพันษา นี่มันฟอลกายนี่หว่า เฮ้ย นี่มันฟอลกาย ไหนอ๋อ สาม สอง หนึ่ง บาบาร่าได้ไหม ฮัลโหล บาบาร่าไม่ได้ บาบาร่าได้นี่ ไปไหนอ่ะ เอ้า อ๋อ มาแล้วอ่ะ เราเป็นน้ำเหมือนกันเนาะ คงไม่เป็นไร เป็นว่า หรือจริงๆควรจะเอา อีกตัวหนึ่งมาถูกละ โอ้
Go, Barbara, go!
เหี้ย อัน ผมก็ไม่เคยเล่นนะ ฟอลกาย เห็นแต่คนอื่นเขาเล่นนะฮะ น่าจะเอาตัวลงมาจริงๆ
I'll protect us.
ใช้ skill ได้ใช่ไหม โอ้ งั้นเวนติมันไม่โกงเหรอ เวนติมันโคตรโกงเลยนะ อย่างเงี้ย
Go, Barbara, go!
อ๋อมีเก็บไม่เห็น
Go, Barbara, go!
เอ้าสวัสดี บาย ท้าทายสำเร็จเฉย ต้องเล่นกี่ด่านเนี่ย เดี๋ยวขอล้างตาด้วยทีมเวนตินะฮะทีมลมนะ พลังกายสูงขึ้นมาอีกนิด ทำอะไรวะ ฮัลโหล ฮัลโหล อ๋อรับดอกไม้ อุ้ย ห้ามแดงห้ามแดงโอเค แดงอย่าแดง มันใช้รวบได้ไหม รวบดอกไม้มา นั่นไง ฮัลโหล
Dance. Yeah.
เกมนี้มา survey เฉยๆนะฮะยังไม่ได้เอาจริงเข้าใจปะ ก็พูดไปได้ ทำไมเหมือน quest ลูกโป่งหายอ่ะ อ๋อหรือ พอทำ quest แรกจบนะฮะ quest ก็จะค่อยๆหายออกไปเรื่อยๆเนาะ <laughs> มีวงกลม ต้องเข้าวงกลมนั้นใช่ไหม เงียบ โอเคแค่มารีวิวครับแค่มารีวิว เดี๋ยวค่อยไป ทำอีกรอบหนึ่ง ต่อไปน่าจะเป็นการกดตามจังหวะเพลงนะฮะซึ่ง จริงๆเป็นเกมแนวที่ผมไม่ค่อยถนัดเลย ไม่เคยจะเล่นได้นะครับเกมนี้ มันให้เริ่มที่ง่ายนะครับผมไม่ได้เริ่มที่ง่ายนะโอเคป่ะ ชีวิต J A L นั่นไงมาถึงก็ล่วง แล้วก็ได้ตัวเวนติ ติเอ้ยข้าขอโทษ ข้าไม่เก่ง แนวจังหวะดนตรี ใช้ตัวเวนติเล่นด้วยนะเสียชื่อเวนติชิบหายเลย คะแนนโคตรห่วยนะฮะเพราะว่า เป็นอันดับนะไม่ใช่คะแนนคะแนนอยู่นี่โอเค โอเคนะแล้วก็เหลือ quest เนื้อเรื่องอีกสองอันนะครับ เป็นเนื้อเรื่องของการเก็บใบไม้บนหลังคาบ้านคนนะครับแล้วเราก็ไปเจอลูกแมวหลงทางแล้วก็เอามาให้ อามิสนะฮะซึ่งอามิสก็ กำลังคุยกับเจ้าของร้านแพสเทลอยู่พอดีนะครับว่าลูกแมวตาม ดอกไม้ไปนะฮะ อืม แล้วก็หายไปนะครับเราก็เลยเก็บกู้ลูกแมว คืนให้เจ้าของร้านแพสเทลได้นะครับ กับอีกเนื้อเรื่องหนึ่งก็คือ เนื้อเรื่องของห้องสมุดนะฮะ นะฮะน้องกอบบินนะครับหรืออีล่านะฮะ เอล่านะครับเอล่ามาก็คือเธอกำลัง อารมณ์เสียนะครับเพราะว่ามีคู่รักเข้ามาในห้องสมุดเยอะนะครับแล้วก็ทำอะไรแปลกๆนะฮะอย่างพวกของพับไว้ในหนังสือนะฮะหรือใส่หนังสือกลับหัวอะไรทำนองนี้นะฮะ น้องเอล่าก็เลย กำลังกลิ้วนะฮะกำลังกดกลิ้วกับพวกคู่รักที่เข้ามาจอแจกันในห้องสมุดนะซึ่งรู้สึก ซ่าจะไปลาดตระเวนกับ จีนมั้งครับ ก็เลยไม่อยู่นะ ซึ่งวลัดก็บอกว่าให้ใช้วิธี ที่ลิซ่าได้ฝากมานะครับว่าให้เราไปบอกคนในห้องสมุดนะครับว่าลิซ่ากำลังจะกลับมาแล้วนะฮะ ถ้าลิซ่ากลับมาแล้วเห็นคนทำหนังสือฉีกขาดนะฮะ ก็เล่นมายากลหรือพวก ชอบเสียบดอกไม้เข้าไปในหนังสือหรือพวก ชอบวางหนังสือกลับหัวนะฮะในชั้นวางหนังสือนะครับเธอคงจะโกรธมากนะฮะพอพวกคู่รักได้ยินแค่นั้นนะครับพวกเขาก็เลยทำความสะอาดหนังสือแล้วก็เก็บ ของออกจากห้องสมุดอย่างเรียบร้อยแล้วก็เงียบๆด้วยนะฮะ อืมก็ ก็เป็นวิธีแก้ปัญหาที่ดีนะครับ ก็น่าจะจบแล้วนะฮะสำหรับเทศกาล Windblume นะครับน่าก็น่าจะมีแค่นี้แหละ อืมไม่มีอะไรละโอเค ก็ประมาณนี้ฮะ ก็ขอขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชมแล้วก็ ลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ ไปบันทึกภาพต่อนะ แต่ผมเอาส่วนตัวผมรู้สึกว่าไม่ค่อยสวยเท่ากับลิยุยเท่าไหร่เลยอะดูลิยุยดูลิยุยค่อนข้างสวยกว่านะ แล้วก็ particle มันมีอยู่สองแบบเนี่ย มีแค่ดอกไม้สองอันกับดอกไม้หนึ่งอัน มันน้อยไปอ่ะ อืม มันดูเป็น particle ซ้ำๆอ่ะ โอเคฮะ งั้นก็ขอจบเพียงแต่เท่านี้แล้วกันฮะ โอเคครับ ไปแล้วครับ สวัสดี ครับ
What's the hurry?